เอาเปิดภาพมาก็พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา เห็นงามพี่น้องเห็นงามนะ หินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา พาชมหินสวยธรรมชาติบ้านเรา ชมหินสวยงาม พาชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา หินสวยงามพี่น้อง หินสวยงามธรรมชาติ สวยบ่ งามบ่ หินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา เดินป่าพาชม หินสวยธรรมชาติ บ้านเรา พาชมหินสวย หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ ชมหินสวยวิวสวยที่ภูบากยาง ตำบลกุสุมอำเภอกุสุม ยโสธร พาเบิ่งหินสวยพี่น้องหินสวย หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา งามบ่งามบ่งามบ่คอมเมนต์มา งามแล้วก็คอมเมนต์มา เดินป่าพาชมธรรมชาติ บ้านเรา หินสวยงาม พาชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา หินสวยหินสวย หินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา บรรยากาศ บรรยากาศพาชมธรรมชาติ บ้านเรา พาชมหินสวยงาม ชมหินสวยงามพี่น้อง หินงามหินงาม หินสวยงาม หินสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา เดินพระลานหินชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา พาชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยจะขอบพระคุณอย่างยิ่งสาธุสาธุ สาธุเจริญพร